เปิดแล้ววันแรกครับ Central Park เซ็นทรัลสาขาใหม่ ตรงข้ามสวนลุมนะ ติดถนนพระราม 4 วันนี้มาร่วมงานเปิดตัววันแรกนะครับ คนคึกคักมาก ดีไซน์ของตัวตึกแล้วก็งาน interior เนี่ยสวยมากเลยนะ ใช้สี CI ใหม่เป็นชมพูตุ่นๆ โดยเฉพาะบันไดเลื่อนเท่มาก ต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน ที่เปิดเต็มที่แล้ววันนี้จะเป็นโซนของกินชั้น G มีร้านอาหารแบรนด์ใหม่ๆเพียบ มีท็อปส์ด้วย และชั้น B1 เนี่ยก็จะเป็นส่วนของสตรีทฟู้ด มีทั้งร้านเก่าแก่ ร้านมิชลินไกด์คนแน่นสุดๆนะครับ ร้านกาแฟ ร้านมัทฉะเนี่ยคือมีทุกชั้น ไม่ต้องกังวลว่าจะหิวน้ำนะ ส่วนแบรนด์ไลฟ์สไตล์แบรนด์แฟชั่นทั้งหลายเนี่ยก็จะกระจายตัวอยู่ตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 4 เลย ส่วนชั้น 5 ก็จะเป็นร้านอาหารอีกทีหนึ่ง เอาแค่แฮมเบอร์กอย่างเดียวเนี่ยก็มีถึง 2 ร้านดังมาประชันกันแล้ว และที่ผมคิดว่าทำดีมากเลยนะคือสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ กินพื้นที่ 3 ฟลอร์ 5 6 7 ที่เราสามารถออกมานั่งเล่นรับลมชมวิวสวนลุมได้สวยมากเลยทำดี จบงานวันนี้มีคอนเสิร์ตปิดท้ายจากลานดอกไม้แล้วก็วิมด้วยนะครับ เล่นดีมากสนุกมากๆ ไว้ร้านเปิดครบๆเราจะมาพาทัวร์กันที่นี่อีกทีหนึ่ง วันนี้ลาไปก่อน BoomTharis บ๊ายบาย